วันนี้เรามาเปิดคลิปกันที่เซ็นทรัลเวสเกตนะคะ เพราะว่าเราจะมาแลกเงินที่ซูเปอร์ริชเพื่อที่จะเดินทางไป Vietnam กันค่ะ ซึ่งเดี๋ยวเราจะแลกเงินไปแค่ 5,000 บาทนะคะ เพราะว่าค่าตั๋วเครื่องบินกับค่าโรงแรมเนี่ยเราจ่ายไปครบหมดแล้ว เดี๋ยวมาดูกันว่าเราจะเหลือกลับมาไหมค่ะ และทุกๆ ครั้งนะคะ ที่เวลาเราไปทำการแลกเงินเนี่ยเราจะพยายามขอแบงค์เล็กๆ จากทางเจ้าหน้าที่นะ ได้ไม่ได้ไม่รู้แต่ว่าขอไว้ก่อนตลอด และรอบนี้นะคะ 5,000 บาทเนี่ยแลกได้ประมาณ3,200,000 ดองค่ะ ทริปนี้นะคะเราเดินทางกันในช่วงเดือนกรกฎาเนาะที่ Vietnam เนี่ยอากาศก็จะคล้ายกับที่ไทยเลยคือร้อนแล้วก็แปรปรวน เพราะฉะนั้นนะคะเพื่อนๆอย่าลืมพกหมวกร่มเสื้อกันหนาวติดไปด้วยสักตัวนะคะ และที่สำคัญสำหรับทุกทริปเลยนะคะ ก็คือยาสามัญชุดเล็กๆ ยาประจำตัวของเพื่อนๆค่ะ และอีกอันนึงนะคะที่เราจะพกติดไปด้วยเสมอเลยก็คือปลั๊กอะแดปเตอร์ค่ะ ถึงแม้ว่าที่ปลายทางนะคะเขาจะใช้ปลั๊กแบบเราก็ตามค่ะ สวัสดีค่ะทุกคนตอนนี้นะคะ เราอยู่กันที่สนามบินดอนเมืองค่ะ จุดหมายปลายทางในทริปนี้ของเรานะคะ ก็คือประเทศ Vietnam เมืองดานังค่ะ ครั้งนี้นะคะเป็นครั้งแรกที่เราจะได้เดินทางไปที่ Vietnam ก่อนมาเนี่ยก็มีแต่คนบอกว่าให้ระวังตัวที่จะโดนโกงนะโดนอะไรนะ ก็หวังว่าทริปนี้นะคะ จะเป็นทริปที่ดีแล้วก็เจอแต่คนน่ารักน่ารักค่ะ ส่วนเรื่องเอกสารที่จะใช้ในการบินนะคะ ก็มีอยู่แค่ 2 อย่างค่ะ ก็คือ 1 หลักฐานการฉีดวัคซีนค่ะ จะเป็นแบบรูปแบบใดก็ได้เนาะแล้วก็อีกตัวหนึ่งนะคะ ก็คือพาสปอร์ตที่มีอายุเหลืออย่างน้อย 6 เดือนค่ะ ยังไงฝากเป็นกำลังใจให้เราในทริปนี้ด้วยนะคะ แล้วก็อย่าลืมกดติดตาม กดไลค์ กดแชร์ให้ด้วยค่ะ ไปกันเลย เพื่อนๆ คนไหนนะคะที่ไม่ได้ซื้อซิมจากไทยมาเนาะหลังจากผ่านตม.มาเนี่ยจะมีร้านขายซิมอยู่ตรงนี้เต็มไปหมดเลยค่ะ หลังจากที่จบพิธีกรรมในสนามบินเสร็จเรียบร้อยแล้วนะคะ ออกมาด้านหน้าเนี่ยเพื่อนๆสามารถที่จะใช้แอปพลิเคชัน Grab นะคะในการเรียกแท็กซี่ได้ค่ะ อย่าไปเรียกคนที่เขายืนอยู่แถวนั้นเนาะเพราะว่าอาจจะโดนโกงราคาได้ค่ะ โอเค ตอนนี้คือมาถึงอ่ะ ก็คือฝนตกเลย Grab นะคะ เขาก็กางร่มแล้วก็ไปรับเราหน้าตึกสนามบินเนาะ เปิดฉากได้สวย ราคา Grab ที่เราเรียกมาวันนี้นะคะ อยู่ที่ประมาณ 890,000 ดอง ก็ไม่แน่ใจว่าถูกหรือแพงเนาะ สนามบินเขาดูดีกว่าบ้านเราอีกอะ <laughs> หรือว่าเป็นเพราะว่ามาแบบไม่ได้คาดหวังก็เลยรู้สึกว่ามันแบบ
ตอนแรกนึกว่ามันจะเก่าจะโทรมกว่านี้
เออ คือมันไม่ใช่แบบที่คิดอะมันดูดีกว่าที่คิดไว้เยอะเลยอะ
ปอดแตก
และตรงนี้นะคะก็คือแม่น้ำฮานค่ะ ซึ่งด้านขวามือของเราก็คือสะพานมังกรนั่นเอง 2 คืนแรกนะคะ เราจะพักกันที่แฟนตาสวีทวิลล่าค่ะ
Thank you.
Xin chào.
Xin chào.
Can I have your name?
KORNRAWEE.
KORNRAWEE.
Yes.
สวัสดีค่ะ ห้องที่เราเลือกนะคะจะเป็นห้องแบบ City View เนาะ ซึ่งเขาก็จะมีทีวี มีเตียง แล้วก็จะมีเป็นแบบห้องครัวเล็กๆตรงนี้ พร้อมกับมีตู้เย็นนะคะ แล้วก็ข้างในมีเบียร์ให้2กระป๋อง ที่ชอบที่สุดนี่น่าจะเป็นห้องน้ำแล้ว เพราะว่า ดูดิ ผ้าเช็ดตัวอะไรก็มีให้ครบ ก็ตู้ตรงนี้นะคะ ก็คือมีให้ทั้งไม้แขวนเสื้อ เตารีด ไดร์เป่าผม แล้วก็ตู้เซฟ เดี๋ยวเราไปกินข้าวกันดีกว่า
อาหารทะเลโอเคไปเลือกอะ
ร้านซีฟู้ดที่นี่นะคะ เขาก็จะเหมือนๆกันหมดเนาะ ก็คือจะเป็นตู้ๆให้เราเลือกนะคะ เราก็เลือกเอาว่าเราจะทานอะไร เอาแบบไหน แล้วก็จะให้เขาปรุงแบบไหนให้ทานค่ะ
ครึ่งโลไหม
เออเอาครึ่งโล
มีผักเผ็ดมีนึ่ง
บรรยากาศแบบวุ่นวายมาก
พอสั่งอาหารเสร็จนะคะ พนักงานก็จะพาเราไปนั่งรออาหารอยู่ที่โต๊ะค่ะ
หอยนึ่ง น้ำจิ้มซีฟู้ดที่นี่คือแบบมันทำจากส้มอะส้มจี๊ดอะ
และอีก2เมนูที่เราทำการสั่งมานะคะ ก็คือกุ้งเผาค่ะ กับหอยเชลล์ราดซอสอะไรสักอย่าง เมนูเนี้ยอร่อยมาก แล้วเราขอซื้อเขาแค่2ตัวเขาก็ให้ด้วยนะ
มันเป็นกระเทียมแบบเนยๆอ่ะ อร่อยดี ล็อบสเตอร์ อืม อร่อยเฉยเลยอ่ะงง คือพอมาจิ้มกับน้ำจิ้มอันเนี้ยที่เป็นน้ำจิ้มซีฟู้ดของ Vietnam อ่ะ มันเข้ากันมากอ่ะ เข้ากันแบบงงๆอ่ะ กะเอิญ เรามากินหอยกันดีกว่า นี่เป็นหอยเชลล์ จำชื่อเมนูไม่ได้อ่ะ แต่ถ้าเกิดว่าใครอยากลองก็แคปรูปแล้วก็ให้เขาดูก็ได้นะ 1,650,000 ดอง อย่าร้อง อย่าร้อง เดี๋ยวพาไปเอง หยุด อย่าหยุด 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 มึงแล้วเอาไปไหนต่ออ่ะ ปิดเฉยเลยเอา
ยังไม่ตายนะคะ
เหมือนคนไทยเลยจะแบบว่าซื้อนู่นนี่นั่นมานั่งกินริมหาดกัน
เราเลิกชมวิวเมืองกันละกันเนาะ เพราะว่าตอนนี้อยากกินเบียร์ไม่ไหวแล้ว ไปกันเลยดีกว่าค่ะ
บีบกันสนั่นมาก
และร้านแรกนะคะที่เรามาก็คือร้าน Section 30 ค่ะ ที่ร้านนี้นะคะเป็นร้านคราฟต์เบียร์ค่ะที่อยู่ในเมืองดานังเนาะ เรา search ง่ายๆจากใน Google Map เลยค่ะ การตกแต่งที่ร้านนะคะคือชิลมาก ใครอยากนั่งมืดๆก็ไปด้านขวาค่ะ แล้วก็ด้านซ้ายก็จะชิลๆหน่อยเนาะ ร้านนี้จะค่อนข้างกว้างนะคะ แล้วก็เบียร์เนี่ยมีทั้งแบบ on tap แล้วก็แบบขวดให้เลือกค่ะ
Blue Craft Beer
แก้วละ150กว่าบาทเองอะถูกมากงง คิดเลขผิดปะวะ
อร่อย แก้วแรกยังไม่หมดเลย Thank you. 860,000 ดอง Goodbye. Thank you. This is beef.
ช่างเป็นเช้าที่สดใสค่ะ เดี๋ยวยังไงวันนี้เราไปเจอกันที่ Bana hills เลยดีกว่าไปเริ่มเลย แผนการเดินทางเที่ยวของพวกเราในวันนี้นะคะ ก็คือตอนเช้าพวกเราจะไปกินบั๋นเสี่ยวค่ะ เป็นอาหาร local ของคนดานังเนาะ แล้วก็ตอนช่วงบ่ายๆเที่ยงๆเนี่ยเราก็จะไปที่ Bana hills แล้วตอนเย็นกลับมากินเบียร์กันค่ะ
Okay, thank you.
ร้านที่ถูกเลือกวันนี้นะคะ ก็คือบั๋นเสี่ยวบาดงค่ะ
เออ มันคือร้านไหนวะเนี่ยที่เราจะเข้า อ่านไม่ออกอ่ะ มันเสี่ยวบาดง
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะคะที่ไม่เก่งภาษาอังกฤษเนาะสื่อสารไม่ค่อยได้อย่างเงี้ยวิธีการสั่งอาหารเนี่ยก็ใช้วิธีการชี้รูปเอาก็ได้ค่ะ จริงๆเราสั่งมา4เมนูนะคะแต่ว่าเราถ่ายมาแค่2เมนูแรกเนี่ยจะคล้ายๆกับแหนมเนืองบ้านเราค่ะกินกับแป้งห่อผักอะไรอย่างเงี้ยนะแล้วก็เมนูที่2เนี่ยจะคล้ายๆกับหนมเบื้องยวนค่ะ
250,000เออ อุ้ยถูกนะ ก็ตอนนี้นะคะ เรากินบั๋นเสี่ยวกันเสร็จแล้วก็เดี๋ยว ไปที่ Bana hills เลย เดี๋ยวคนขับแกร็บจะพาเราไปซื้อตั๋วแล้วก็ขึ้นไปข้างบน
กาแฟที่ซื้อมาตะกี้นะคะ ก็เป็น take away นี่เป็นกาแฟดำ ลองดูว่ารสชาติจะเป็นไงแก้วนี้ 20,000 ดองก็เท่ากับ 30 บาทไทย
โอเค
เหมือนกาแฟดำแบบรถเข็นโอเลี้ยง <laughs> เออได้แหละ
เราอยู่ที่ Bana hills แล้วนะคะ แล้วก็เดี๋ยวจะซื้อตั๋ว ขึ้นไปข้างบน แล้วก็คนขับ Grab เราดีมาก ก็คือเดี๋ยวเขาจะพาเราไปซื้อเลย
สำหรับคนที่ไม่ได้นอนด้านบนนะคะ ทุกคนจะต้องมาขึ้นรถที่จุดนี้นะ เพื่อที่จะนั่งรถบัสนะคะ ไปซื้อตั๋วที่ด้านบนค่ะ
ตั๋วอะไรอย่างเงี้ย
เป็นรถ shuttle bus แบบฟรีนะคะ ไม่มีค่าใช้จ่ายค่ะ
วันนี้เป็นวันศุกร์ที่ 15 ก็คนเยอะพอสมควรเลย แล้วตอนนี้มันจะ 11 โมงแล้วด้วย Travel Agency Ticket Area
Your tickets Bana Hill include everything now buffet lunch.
อือฮึ
ทางขึ้นกระเช้านะคะ จะอยู่ในตึกนี้เลย เพื่อนๆก็เดินตามทางไปเลยนะคะ แล้วก็มันประมาณแบบกิโลกว่าๆเลยอะคือไกลมาก
นั่นคือทางที่เราเดินมาค่ะ จนป่านเนี้ยยังไม่ถึงเลยอะ เรามาถึงแล้วนะคะ ก็เดี๋ยวเราก็เอาบัตรเนี้ยติดเข้าไป
ถ้าวันที่เพื่อนๆไปเที่ยวแล้วคนมันไม่ได้เยอะมากนะคะ เราสามารถที่จะขึ้นกระเช้าโดยที่ขึ้นเฉพาะกลุ่มของเพื่อนเราก็ได้โดยที่ไม่ต้องไปเบียดกับคนอื่นค่ะ
หลังจากที่เราเดินกันอย่างยาวนาน ตอนนี้เราก็ได้ขึ้นมาที่ cable car แล้วนะคะ จะต้องนั่งอยู่บนเนี้ยประมาณ 25 นาทีอะไรประมาณนี้แหละ วันนี้อากาศร้อนแบบ ร้อนสุด ร้อนมาก อุตส่าห์เอาเสื้อแขนยาวมา คงไม่ได้ใช้แล้วแหละ อย่างหนึ่งที่สงสัยเลยนะว่าไอตอนที่เขาสร้างกันอะ เขาขึ้นมาได้ยังไงอะ มันต้องปีนเขากันเป็นลูกๆเลยนะเนี่ยแบบเนี้ย น่ากลัวมากตอนเนี้ย
จากที่ลองคุยๆกับเพื่อน Vietnam นะคะ เขาบอกว่าช่วงกรกฎาถึงกันยาเนี่ยเป็นช่วงซัมเมอร์ของคนที่นู่น เพราะฉะนั้นเนี่ยเด็กๆก็จะปิดเทอมทำให้ที่เที่ยวทุกที่เนี่ยมันคนเยอะมากๆค่ะ
ไม่ใช่แบบที่ฉันคิดไว้เลย
ตอนที่เล่นอันเนี้ยคือไม่ได้ถ่ายให้นะ เพราะว่าแบบมันสนุกเกินเบอร์อะ
ตอนเล่นไม่น่ากลัวเลย คือแม่งน่ากลัวตอนนี้แหละ ดูดิ กล้องคุณพี่ไม่ได้มัวหรอกค่ะ มันเป็นที่หมอกนี่แหละ ไม่เหลืออะไรแล้วตอนนี้
เดินไปเดินมานะคะ ตอนนี้บ่าย 3แล้วค่ะ เรากำลังจะลงไปที่สะพานมือกันนะ แล้วเดี๋ยวจบจากตรงเนี้ยเราจะกลับกันแล้วค่ะ ลงไปหาเบียร์กินดีกว่า
ดาดา <laughs> กลับบ้าน คนเยอะแบบเกินไปมุ้ย เราก็เลยมาเดินกันเพื่อความเป็นสิริมงคลก่อนกลับไทยนะคะ
เพื่อนๆไม่ต้องนั่งกระเช้ากลับขึ้นไปที่ Bana hills นะ สามารถนั่งกระเช้าตรงสะพานมือลงไปที่ด้านล่างได้เลย แล้วพอลงไปถึงด้านล่างเนี่ยก็คือเดินกลับทางเดิม แล้วก็มาขึ้นรถบัสตรงจุดเดิมได้เลยค่ะ
Parking lot.
แล้วตอนที่พวกเราขึ้นไปเที่ยวกันนะคะ พี่แกร็บเขาก็ยังนั่งรอเราอยู่ค่ะ
เนื่องจากว่าเงินสดหมดเนาะเขาก็เลยให้เรามากดเงินที่ตู้ ATM แบบนี้ ก็ใช้บัตรเครดิตบัตรอะไรเงี้ยกดได้
แต่ลองดูนะว่าจะได้จริงหรือเปล่า
เออ <laughs> ตกลงเรากดได้ใช่ไหม
ได้นี่ไงมันบอกให้รอได้ป่ะได้ป่ะ อุ๊ยได้ยินเสียงเงินแล้ว ไม่ใช่คนตัวละโอ๊ย
เย้
ครบไหมอ่ะไอสัตว์ธนาคารโกงอ่ะ
จะทะลุรถฉันมาเลยไหมอะ
น้ำมันที่นี่แรงมากวิ่งไม่ไหวแล้ว แนะนำ
ก็เดี๋ยวค่อยว่ากัน
ดีดีคนขับใจดีรับรองจะติดใจ
Yes, like you. <laughs> I know. มา Vietnam เราจะกิน local ไม่มีอยู่จริง
กินไปแล้วไงมื้อแรกอ่ะ
แต่ว่าก็ว่านะร้านนี้อร่อยนะเธอ
ร้านที่ถูกเลือกในวันนี้นะคะ
เหมือนเดิมค่ะปักหมุดมามั่วๆเลย แต่ฉันชอบร้านนี้นะ คือมีความแบบสงบลูกคุณหนูไม่วุ่นวายดีค่ะ ถ้าใครสนใจก็มาได้นะคะ ชื่อว่าร้านวาค่ะ คือด้วยความที่บรรยากาศร้านนะมันดีมาก แล้วเจ้าของร้านก็คือแบบ friendly กับพวกเรามากๆ ทำให้การกินเบียร์ของพวกเราในวันนี้ค่ะ ได้เพื่อนใหม่มาเพียบเลย
1, 2, 3, vô. Bye bye, thank you.
See you.
You're very beautiful.
Oh, thank you. You too.
Bye bye.
ถือว่าเป็นอีกหนึ่งโรงแรมที่เราแนะนำนะคะ Fanta Suite Villa ค่ะ
สวัสดีค่ะ วันนี้เป็นวันที่ 3 ที่เราอยู่กันที่ดานังเนาะ เดี๋ยววันนี้เราย้ายโรงแรมออกจากแฟนตาสวีทนะคะ ไปอยู่ที่แฮร์ริออตโฮเทลอะไรประมาณเนี้ย ก็ห่างจากโรงแรมเดิมประมาณ 450 เมตร แต่ว่าก็ไปเปลี่ยนบรรยากาศกัน
คืนสุดท้ายของพวกเราค่ะ เปิดเข้ามาก็คือพื้นยังเปียกอยู่เลย ห้องนี้นะคะเป็น two single bed เนาะแล้วก็มี1ห้องน้ำให้ค่ะ เป็นห้องน้ำแบบฝักบัว แยกโซนเปียกโซนแห้งไว้ให้ด้วย
วันนี้นะคะเราจะไป Hoi an กันค่ะ ไปดูเมืองเก่า ไปดูบรรยากาศแบบชิลๆอะไรเงี้ย แล้วก็หวังว่าคืนนี้เราจะไม่เมาแล้วนะ ไปกันเลย
และร้านอาหารกลางวันที่เรามากันวันนี้นะคะ เป็นร้าน local food ค่ะ แนะนำมากๆ อยากให้มาจริงๆ เดี๋ยวปักหมุดไว้ให้ค่ะ
ตอนนี้นะคะเราอยู่กันในร้านที่ชื่อว่าเดี๋ยวขึ้นให้ตรงนี้ คือน้องพนักงานจากร้านเบียร์คืนแรกอะแนะนำให้เรามาที่นี่ ซึ่งวันนี้พวกเราก็มาแล้วค่ะ เดี๋ยวเรามาลองดูกันว่า local food ที่เนี่ยเป็นยังไง มาแล้ว
Be dry and to be wet with spicy sauce. Fish sauce.
โอเค
Yeah, and we have a fish round with vegetables.
แล้วก็ระหว่างที่รอนะคะ เขามีข้าวเกรียบแบบนี้มาให้ แล้วเขาก็บอกว่าให้กินได้ โอ้โห ฟันแตกอะ
Okay, let me say. Okay, first time I show it just the middle. You like fish first or okay fish?
อือฮึ
Like morning glory, glory.
Ah, I know, I know, I know this one.
Yeah. So we cook slowly, so it make sure it like have a smell good and like the taste be good. Yeah, you use this one.
I dip this one in here.
Yeah.
Yes. Where is the finger?
<laughs> It's okay, you can go.
Hmm. Hmm.
Okay.
Mm, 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 mm.
If you like more spicy, I will bring more like a chili for you.
Yeah, maybe more spicy.
Okay, I will bring for you.
Thank you. อร่อยเฉยเลย เกินคาดอีกแล้ว ไม่คิดว่าจะอร่อย เออ แต่อร่อย Okay, come here and then say something that you want to see. Yeah, that you want to say.
<laughs> First time when I say you're so beautiful girl and so kind, and when you're talking with me, <laughs> so friendly. So I wanna say thank you for coming to my our restaurant. Yeah, I hope can see you somewhere like Thai, <laughs> and I hope can see you.
อือฮึอือฮึ
I hope next time next year you can come to Vietnam and
Sure.
visit to come here to visit me. Thank you so much. Thanks. Thanks. Yeah, ขอบคุณนะคะ <laughs>
ขอบคุณค่ะ น่ารักมาก
และตอนนี้นะคะเราก็กำลังจะมาเล่นกิจกรรมเรือกระด้งกันค่ะ กิจกรรมนี้นะคะจะมีค่าใช้จ่ายอยู่ที่ประมาณคนละแสนสองแสนอะไรเงี้ย แต่ว่าอย่างเรามา3คนเนี่ยเราได้มาในราคา 500,000 ดองค่ะ
อะไรนะ
ถ้าเกิดกูอ้วก
จบจากเรือกระด้งนะคะ เราก็มากันที่นี่เลยค่ะ Hoi an เมืองที่ตั้งอยู่ปากแม่น้ำทูโบนนะคะ และได้ขึ้นชื่อว่าเป็นมรดกโลกด้วย คือเอาจริงเมืองเนี้ยเก๋มากนะ อยู่มาตั้งแต่ศตวรรษที่ 15 คือ 500 กว่าปีที่แล้วอะ แต่เขายังอนุรักษ์แล้วแบบมันยังใช้งานได้จริง ยังอยู่ได้จริงอยู่เลยอะ
ก็คือรู้เลยนะว่าร้านไหนที่เรากำลังจะมา One of tourist spot นะคะ
เดี๋ยวเรามาลองกินน้ำดอกบัวกันค่ะ
Thank you. เอาแล้วนะ Yeah, it's good. Yeah, good.
ก็อย่างที่บอกนะคะว่าช่วงกรกฎาถึงกันยาเนี่ยคนจะเยอะมากเยอะทุกที่ ที่ Hoi an ก็คือเหมือนเอาจากคนทั้ง Vietnam มาอยู่ที่เนี่ย จุดเด่นสำคัญของ Hoi an อีกอย่างหนึ่งนะคะ ก็คือโคมไฟค่ะ แต่ละร้านแต่ละบ้านเนี่ยเขาจะมีโคมไฟประดับประดาเอาไว้ก็คือแบบเลิศ และอีกอันนึงนะคะ เพื่อนๆควรที่จะขึ้นมาพวกคาเฟ่ rooftop ค่ะ สวย ตอนนี้คิดว่าเราน่าจะชมวิวกันมากพอแล้วนะคะ เดี๋ยวเราไปล่องเรือดีกว่าค่ะ เพื่อนๆจะเลือกเจ้าไหนก็ได้นะคะ อย่างเราเลือกที่เจ้านี้ค่ะ อยู่ที่ 150,000 ดองต่อ 2 คนนะคะ แต่ว่าก็จะต้องมีจ่ายค่าทิปให้คนพายเรือด้วย ก็ตามอัธยาศัยของเราค่ะ จะหมื่นดองหรือแสนดองก็ตามใจเลย เบื้องหน้าคือชิลมาก ลันลาแบบ enjoy เบื้องหลังก็คือแบบคนเยอะจังวะ ตอนที่ต่อราคาสำเร็จจาก1,200,000มาเป็น 600,000 อะ ภูมิใจในตัวเองมาก แต่เรารู้สึกว่ามันน่าจะมีคนที่ได้ถูกกว่านี้
Cuckoo. Hey, hey. <laughs> Hey, hey, bánh mì.
และร้านเบียร์ที่ 3 ของทริปนี้ค่ะก็คือ Tropical Home ค่ะ นอกจากเขาจะมี Craft Beer นะ เขายังมี Healthy Drink ให้ด้วย ร้านนี้นะการตกแต่งเนี่ยก็คือแบบเป็นเลิศเพราะเขาใช้บ้านเก่าจริงๆ คือมันเป็นแบบ แค่รีโนเวทตกแต่งข้างในใหม่แต่ทรงบ้านคือมันเป็นของเก่าจริงๆนะ และทุกคนอาจจะคุ้นๆว่าเอ๊ะใช่กลุ่มเมื่อคืนหรือเปล่าคำตอบคือใช่จ้า และคืนนี้ฉันบอกพวกเขาว่าจะไม่เมา แล้วในที่สุดภาพก็ ตัดแล้วเหตุการณ์ทุกอย่างก็กลายเป็นแบบนี้ค่ะ เรามันเลือดนักสู้ไง แล้วก็คือเบียร์สู้กลับ
เพิ่งกลับแล้วนะคะ ก็คือไม่เคยได้ปิดคลิปเลยเฮ้ย สนุกมาก กลับไปเจอกันที่ไทยแลนด์เลยละกัน
ทริปนี้นะเป็นครั้งแรกที่เราได้มา Vietnam แล้วเราก็สนุกกับมันมากจริงๆ เราได้รู้จักเพื่อนใหม่ประสบการณ์ใหม่ๆที่แบบ ไปเมาหัวทิ่มใส่เขาอะ เราเอาไว้เจอกันใหม่นะ จะคิดถึงแกนะ ดานัง